อย่าเป็นคนเก่งที่แล้งน้ำใจ จงเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัว ว่าด้วยเรื่องของน้ำใจ มีคุณแม่ท่านหนึ่งได้เล่าเรื่องของลูกสาว และขอคำปรึกษาว่าจะแนะนำลูกอย่างไรดี ลูกสาวเป็นเด็กดีมีน้ำใจกับเพื่อนๆ แต่โลกในความเป็นจริงก็ไม่เหมือนที่เราคาดหวัง บางครั้งแม้ลูกจะมีน้ำใจกับเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆบางทีก็ไม่ได้ให้ความมีน้ำใจตอบ แถมบางทียังถูกเพื่อนแกล้ง และเอาเปรียบลูกสาวคุณแม่ผิดหวังกับเรื่องสิ่งนี้ เลยไม่แน่ใจว่าการมีน้ำใจกับเพื่อนๆแบบนี้ถูกหรือไม่ แม่สงสัยและก็เริ่มไม่แน่ใจว่าจะตอบลูกอย่างไรดี อย่างไรก็ตาม อย่างแรกคุณแม่ต้องมีความเชื่อมั่นก่อนในเรื่องการทำความดี มีน้ำใจกับคนรอบข้าง จึงจะให้ความเชื่อมั่นกับลูกได้ และต้องให้กำลังใจและชื่นชมในสิ่งดีๆที่ลูกทำไป พ่อแม่บางคนอาจจะบอกลูกว่า ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็ไม่ต้องไปดีกับคนอื่นมาก หรือสังคมก็เป็นแบบนี้ไม่มีใครจริงใจ แม้กระทั่งสอนให้ลูกมองโลกในแง่ร้าย ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องทำดีกับใคร ไม่ต้องจริงใจกับใคร ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาผิดหวังที่หลัง คำสอนเหล่านี้ทำให้เกิดความกลัวในใจเด็ก แล้วถ้าได้ฟังบ่อยๆ เด็กบางคนมีความหวาดระแวง ไม่กล้าที่จะเปิดใจ สร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับใคร กลายเป็นแผลในใจเด็ก พ่อแม่ควรให้ความมั่นใจกับเด็ก ให้มีกำลังใจ และก็แน่วแน่ในความดีที่เราทำไป อย่างน้อยๆ สิ่งที่ดีทำก็ดีกับตัวเราเอง ให้มีความหนักแน่นในความดีที่เรายึดมั่น อย่างที่สอง รับฟังและยอมรับความรู้สึกผิดของลูก บอกกับลูกว่าเป็นธรรมดาที่ชีวิตเราต้องเจอเรื่องผิด หวังบางเรื่องบางเรื่องก็ไม่เป็นเหมือนที่เราคาดหวัง เรื่องจริงที่เกิดขึ้นมันก็คือ เราไม่สามารถควบคุมการกระทำของคนอื่นได้ เราทำได้แต่เพียงตัดสินใจว่าเราจะทำแบบไหนเป็นอย่างไร อย่างที่สาม เข้าใจในตัวตน และก็ให้ลูกได้ตัดสินใจ และเรียนรู้เองว่าจะทำอย่างไรต่อไป บทเรียนที่เขาได้เรียนรู้จะเป็นประสบการณ์ชีวิตที่สอนเขาในวันข้างหน้า ว่ามันเป็นธรรมดาที่ในชีวิตของคนเราต้องพบเจอกับเรื่องผิดหวัง และหลายๆครั้งที่ความผิดหวังที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ เพราะเกิดจากคนอื่น ก็ขอให้อย่าท้อแท้ และมีกำลังใจในการทำความดีต่อไป เพื่อความสุขสบายใจ เขียนมาถึงตรงนี้แล้วทำให้คิดถึงคำพูดหนึ่งที่บอกไว้ว่าเรามีน้ำใจกับเขาถึงเขาไม่เห็นน้ำใจเราก็ยังดีอยู่การที่เขาไม่มีน้ำใจกับเราไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนไม่มีน้ำใจไปน้ำใจอยู่ที่คนให้ไม่ใช่คนรับอย่าเป็นคนเก่งที่แล้งน้ำใจ จงเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัว ขอขอบคุณบทความ Chayed.com เผยแพร่คิดกลับด้านภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ